ชิมิสึคืนมา เปิดแรงเกินไปครับจะให้กับเวลลิงตัน เติมขึ้นมาได้ครับ WARADORN เปิดลูกนี้แล้วตีเสมอได้ครับ1-1ครับ โอ้ยิง2นัดเลยครับ WARADORN อุ่นอาจ
เป็นแบ็คที่เติมเกมรุกขึ้นมาแล้วดูวูบวาบเลยครับแล้วก็สุดท้ายนี่ครับขึ้นมาถึงเส้นหลังแตะมุมแคบแต่ว่าโอ้โหไปเฮกับแฟนบอลตรงนั้นกระหึ่มเลยครับแล้วได้ประตู ตีเสมอเร็วครับโอ้เวลายังเหลือเยอะนะครับ ประตูขึ้นนำของพลังการนาทีแรกประตูตีเสมอของแพร่นาทีที่12ครับ โอ้รูปแบบของ ทั้งสองทีมเวลาเจอกันเนี่ย มีแนวโน้มจะยิงเยอะกันทุกเกมครับ เจอกันใน ลีกปกตินี่ แพร่นี่แพ้คาบ้านนะครับแต่ว่าถ้าบ้านพลังการก็แพ้เหมือนกัน <laughs> ดูว่าจังหวะแตะมุมแคบแล้ว ไม่ดีครับจังหวะ ขาเซฟของประสิทธิ์พดุงโชค โดนเหลี่ยมแล้วกลายเป็นว่า บอลปลิ้นเข้าประตูไปครับ แต่เลือกยิงอัดเข้ามาแล้วจริงๆเป็นคนที่ ยิงแรงอยู่แล้วด้วยนะครับทาง WARADORN ฉลับเท้าของประสิทธิ์พดุงโชคเข้าไปครับเอาครับตีเสมอเร็ว พยายามหาช่องเจาะอยู่ครับ ลองส่องไกลลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ตีเสมอ 1-1 เลยครับโอ้ประตูสุดสวยครับจากทาง WARADORN อุ่นอาจครับ
นาที39ครับโอ้โห ประสิทธิ์บรรลุโชคไม่คิดเลยครับว่า WARADORN อุ่นอาจจะยิงไกลขนาดนี้ครับโอ้โหแล้วบอลพุ่งตรงตาข่ายครับโอ้โหประสิทธิ์บรรลุโชคนี่ได้แค่ยืนมองครับไหวตัวไม่ทันนะครับ1-1ครับนาที39แพร่ยูไนเต็ดครับตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับจากลูกยิงของ WARADORN อุ่นอาจครับโอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าลูกนี้โอ้โหกล้องก็เกือบจับไม่ทันเลยครับลูกยิงโอ้โหพุ่งแรงมากครับ
คือดูจากระยะนี่เกิน30หลาแน่นอนแต่ว่า ต้องดูตำแหน่งของประสิทธิ์พดุงโชคด้วยครับอาจจะไม่ได้คิดว่า
ครับ
WARADORN จะยิงนะครับ โอ้หมดสิทธิ์นะครับ
ดูครับ
ดูอีกทีไกลขนาดไหนโอ้โหมี40หลาครับ
กลับโห ใช่ครับจับแต่งหนึ่งจังหวะดูครับโอ้โหแล้วกดลูกนี้ โอ้โหเนี่ยครับแต่งหนึ่งแล้วไหลมาแล้วกดด้วยเท้าซ้ายแล้วบอลพุ่ง ประสิทธิ์ไม่ทันนะครับดูครับบอลแรงมากครับ ยิงไกลแต่ว่าบอลพุ่งแรงและดีมากทิศทางดีเลยครับ1-1นะครับนาทีที่39แพร่ยูไนเต็ดครับตามตีเสมอพลังการจาก WARADORN อุ่นอาจนะครับ